กฟผ.แม่เมาะ น้อมนำแนวพระราชดำริ สร้างฝายชะลอน้ำ อนุรักษ์พื้นที่ป่าต้นน้ำ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่บ้านวังตม ตำบลจางเหนือ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.แม่เมาะ ร่วมมือกับหัวหน้าส่วนราชการอำเภอแม่เมาะ ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา พร้อมด้วยกำลังพลทหาร ตำรวจ คณะครู นักเรียนศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตำบลจางเหนือ และสมาชิกในชุมชน ร่วมสร้างฝายชะลอน้ำแบบบูรณาการ บริเวณห้วยแต้ว ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำของอำเภอแม่เมาะ กิจกรรมในวันนี้ ผู้มีจิตอาสาทั้งหลาย ได้ร่วมสร้างฝายชะลอน้ำถึงสามประเภทได้แก่ ฝายแบบตาข่าย ฝายแบบไม้หมอนนอนไฟ และฝายแกนดิน รวมจำนวน ยี่สิบห้า ฝาย ซึ่งมีคุณสมบัติในการต้านทานแรงน้ำได้ดี คงทน และประหยัดค่าใช้จ่าย เนื่องจากใช้วัสดุธรรมชาติในพื้นที่ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ กฟผ.แม่เมาะ ยังมีเป้าหมายในการสร้างฝายชะลอน้ำจำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ ฝาย เพื่อเป็นการรักษาผืนป่าต้นน้ำ และส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนในอำเภอแม่เมาะ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ และหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ ตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อไป